ค่ะวันนี้แฟมมีโอกาสมาสัมภาษณ์ลูกค้าที่ได้มารับรถ Honda City จากทางเต็นท์ตี๋รถสวยนะคะ ลูกค้าชื่ออะไรคะ
ดาด้าค่ะ
พี่ดาด้าทำอาชีพอะไรอยู่ตอนนี้
พนักงานบริษัทค่ะ
พนักงานบริษัทเนาะพี่ดาด้ารู้จักเต็นท์ตี๋รถสวยของเราได้ยังไงคะจากช่องทางไหนเอ่ย
คือมีพี่ที่ทำงานแนะนำที่เขาเคยออกแล้วก็รู้จักเห็นทางเฟซด้วยค่ะ
ค่ะทางเฟซนะคะเป็นเพจไหนคะ
อ๋อเป็นของตี๋รถสวยแล้วก็อ้อมค่ะ
อ๋อดูทั้งสองเพจเลยเนาะ เรื่องรับประกันชนหนัก รับซื้อคืนนะคะอันนี้ตอบโจทย์ในการตัดสินใจเลือกซื้อรถกับทางเต็นท์ตี๋รถสวยไหมคะ
โอเคค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าบางทีรถมือสองถ้าโดนชนหนักมาบางทีเราอาจจะไม่รู้แล้วเขาก็ไม่รับผิดอันนี้โอเคเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะยังไงแป๊มอยากให้พี่ดาด้าฝากถึงลูกค้าท่านต่อไปที่จะมาเลือกซื้อรถมองหารถยนต์มือสองนิดนึงค่ะ
โอเคค่ะฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่มองหารถมือสองอยู่อ่าเต็นท์นี้หนูว่าโอเคนะเพราะว่าพี่เขาออกไปหลายคันแล้วก็โอเคทุกคันค่ะ
พี่ดาด้ามากเลยนะคะที่เลือกไว้วางใจในคุณภาพและบริการของทางเต็นท์ตี๋รถสวยค่ะ รถสวยรถดีต้องที่ตี๋รถสวยเท่านั้นนะคะฝากบอกถึงญาติที่อยากได้รถใช้ในตอนนี้ด้วยนะคะให้มาดูรถที่ตี๋รถสวยได้เลยค่ะ
Come home. Loving can heal. Loving can mend.